การคำนวณตัวอย่าง ที่เสาเข็มติดตั้งในดินเหนียวนะครับ ปลายอยู่บนดินเหนียวก็คือ clay clay อันนี้ก็ clay ตอกมาใน clay นะครับ แล้วก็ ระดับน้ำใต้ดินอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เมตรนะครับเเสาเข็มเนี่ยอยู่ต่ำผิวดินลงมาลบสองเมตร ปลายอยู่ที่ลบยี่สิบเมตร แสดงว่าเข็มนี้ยาวทั้งหมดเท่าไหร่นะครับลบยี่สิบตรงนี้ก็เข็มยาวทั้งหมดก็คือ สิบแปด เมตรถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นความยาวในช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็คือ สิบสาม เมตรถูกไหมครับ แล้วก็ความยาวในช่วงนี้ก็คือ ห้า เมตรนะสเกลมันอาจจะไม่ถูกต้องนะครับนะแล้วก็เเราดูว่าไอ้ค่า undrained shear strength นะ undrained shear strength เนี่ย นะ เอส ยู เนี่ยเท่ากับ สอง ตันต่อ ตารางเมตรนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้นะ เอส ยู ก็เท่ากับ สิบเอ็ด ตันต่อตารางเมตร ใช่ไหมครับ ถ้าเราดูตามรูปนี้นะครับที่ผมบอกตอนแรก undrained shear strength เนี่ย ถ้าเราอ่านตรงนี้เห็นไหมฮะประมาณ สอง ตัน แล้วตรงนี้ก็บอกว่าเขาอ่าน สิบเอ็ด ตันเห็นไหมฮะ นะฮะเพราะนั้นเราก็ดูจากไอ้ตัวกราฟรูปนี้นะครับนะเราก็ <coughs> เอาไปใช้ได้ในการคำนวณนะก็ได้แล้ว ใช่ไหมฮะ ตรงนี้ สอง ตัน ตรงนี้ สิบเอ็ด ตัน เราก็มาหาอะไร เราก็มาหาอัลฟาสองตันเรามาดูซินะสองตัน อันนี้ สองจุดห้า ใช่ไหม สองจุดห้า สอง ตันประมาณนี้ตึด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 เพราะนั้นค่าอัลฟาก็ประมาณเท่าไหร่ ศูนย์จุดเก้าห้า ถูกไหมครับ ศูนย์จุดเก้าห้า อีกตัวหนึ่งคืออะไร นะสองตันแล้วก็ สิบเอ็ด ตัน สิบเอ็ด ตัน สิบเอ็ด ตันก็อยู่แถวนี้อ่า สิบเอ็ด ตัน ปรากฏถ้า สิบเอ็ด ตันอัลฟาคือ ศูนย์จุดสี่ นะครับอัลฟาคือ ศูนย์จุดสี่ นะฮะแต่ปรากฏว่าเขาใช้ หนึ่ง เนาะจริงๆมัน ศูนย์จุดเก้าห้า เนี่ยเขาใช้ หนึ่ง นะฮะผมอ่านได้ ศูนย์จุดเก้าห้า ในช่วงนี้ นะแล้วช่วงนี้ผมอ่านได้ ศูนย์จุดสี่ เขาก็อ่านได้ ศูนย์จุดสี่ เหมือนกันนะครับ ก็ เรามาดูนะครับว่าอ้าวชนิดของเสาเข็มเป็นอัดแรง diameter ศูนย์จุดสาม ยาว สิบแปด เมตรเราหาพื้นที่หน้าตัดได้ถูกไหม พื้นที่หน้าตัดคืออะไรนะพื้นที่หน้าตัดก็คือ พาย d กำลังสองส่วนสี่ นะได้ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดศูนย์หกห้า นะครับ d ก็คืออะไรก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณด้วย ศูนย์จุดสาม กำลังสองหารสี่นะครับนะ แล้วก็ไอตัวเส้นรอบรูปล่ะ เส้นรอบรูปก็คืออะไรก็คือพาย d ก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณด้วย ศูนย์จุดสาม นะครับอันนี้นะแล้วก็ความลึกหัวเข็มล่ะ ความลึกหัวเข็มก็ลบสองเมตร จากผิวดินแล้วก็ลบยี่สิบเมตรที่ปลายเข็มลบยี่สิบเมตรนะครับพอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็มาหานะค่า คิว ยู คิว ยู เท่ากับ คิว เอส นะบวกด้วย คิว บี นะครับ คิว เอส คิว เอส คืออะไร คือ friction คิว เอส จะเท่ากับอะไร เท่ากับ คิว เอส หนึ่ง บวกกับ คิว เอส สองนะ คิว เอส หนึ่ง ก็เท่ากับอะไร คิว เอส หนึ่ง ก็เท่ากับ alpha หนึ่ง เอส ยู หนึ่ง แล้วก็คูณด้วย เอ เอส หนึ่ง คิว เอส สอง ก็เท่ากับ alpha สอง เอส ยู สอง เอ เอส สอง นะครับ อ่า ก็เราก็มาดูนะครับ เราหา alpha สอง ได้แล้วเมื่อกี้บอกว่าเท่ากับหนึ่งเนาะมันได้ ศูนย์จุดเก้าห้า นี่เขาใช้หนึ่งก็โอเคแหละ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ เอส ยู สอง ใช่ไหม สอง ตัน ต่อไป เอ เอส ล่ะ เอ เอส นี่คืออะไร เอ เอส ตัวนี้คือพื้นที่ผิว พื้นที่ผิวจะเท่ากับอะไร เท่ากับเส้นรอบรูป คูณด้วยความยาว ใช่ไหมครับ อ่าเท่ากับเส้นรอบรูปคูณด้วยความยาวนะ ก็เส้นรอบรูปเท่ากับอะไรนะเราก็รู้ก็รู้ใช่ไหมฮะว่าอ้าวเส้นรอบรูปนะครับ เส้นรอบรูปเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสี่สอง คูณด้วย สิบสาม เมตรนะครับนะคูณด้วย สิบสาม เมตรเห็นไหมเราก็จะได้ คิว เอส หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดสี่เก้าสอง ตันนะเรามาไล่ตัวเลขดูนะครับ ไม่น่าผิดอะไรนะแล้วทำนองเดียวกันนะ คิว เอส สอง บ้าง คิว เอส สอง เนี่ย อัลฟา สอง เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ เอส ยู สอง เท่ากับอะไร เท่ากับ สิบเอ็ด นะแล้ว เอ เอส สอง ล่ะ เอ เอส สอง ก็เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสี่สอง คืออะไร คือเส้นรอบรูป แล้วก็คูณด้วยความยาว ห้า เมตร ถูกไหมนะคูณด้วยความยาว ห้า เมตรนะเราคูณกันทั้งหมดเนี่ย เราก็จะได้นะไอตัว คิว เอส สอง ออกมาเท่ากับนะ ยี่สิบจุดเจ็ดสองสี่ ตัน เพราะฉะนั้นถ้าเรารวม คิว เอส ทั้งหมดนะครับนะเรารวม คิว เอส ทั้งหมดเนี่ยเราก็จะได้ ยี่สิบสี่จุดสี่เก้าสอง บวกด้วย ยี่สิบจุดเจ็ดสองสี่ คือ สี่สิบห้าจุดนะสองหนึ่งหก ตันนะครับ ทีนี้พอเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็มาหานะ คิว บี คิว บี เท่ากับอะไร คิว บี เท่ากับ เก้า คูณด้วย เอส ยู คูณกับ เอ บี เก้า นี่คือค่า เอ็น ซี เนาะนะเป็นค่า bearing capacity factor ในแง่ของ cohesion นะก็คือ เก้า เอส ยู ในที่นี้ก็คืออะไร มันเป็นดินเดียวกันนะ มันเป็นดินเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันก็มีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด เหมือนเดิม แต่ที่บอกว่าเป็นดินเดียวกัน เพราะว่าถ้าเรามาดูในรูปนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าเนี่ยมันลงมาที่ ยี่สิบเอ็ด ลงมาถึงเกือบ ยี่สิบแปด อ่ะ เพราะฉะนั้นเข็มเราจ่อมอยู่ที่ ยี่สิบ เนี่ย เพราะฉะนั้นดินยังเหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้น เอส ยู ก็มีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับ ก็มีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด เหมือนเดิม อ่ะ ก็ได้อย่างนี้นะ ก็ได้อย่างนี้นะครับ ก็เราก็จะได้ว่า คิว บี เท่ากับเก้าคูณด้วย เอส ยู คูณกับ เอ บี เอส ยู คือ สิบเอ็ด เอ บี คือพื้นที่หน้าตัด พื้นที่หน้าตัดนี่เราหาได้เนาะมันเท่ากับ พาย d กำลังสองส่วนสี่ นะครับ ก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณด้วย ศูนย์จุดสาม กำลังสองส่วนสี่ มันก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดศูนย์หกห้า นะ เป็นค่า end bearing นะครับ เป็นค่าปลายเข็ม นะความไอ้พื้นที่ปลายเข็มที่จะไปรับ end bearing ปรากฏคูณออกมาได้ หกจุดเก้าเก้า ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่าในกรณีของดินเหนียวเนี่ย friction จะมากกว่า end bearing นะครับ เพราะว่าดินเหนียวนี่มันรับแรงต้านได้น้อยเนี่ยแต่มันรับ friction ได้เยอะ แต่ถ้าในกรณีเป็นทรายเนี่ยค่า end bearing ก็จะสูงค่อนข้างสูงนะครับ เราก็หาค่า คิว ยู ออกมา คิว ยู จะเท่ากับ นะ คิว เอส บวกกับ คิว บี รวมกันได้ ห้าสิบสองจุดสองศูนย์หก ตัน ถ้าเราใช้อัตราส่วนปลอดภัย สองจุดห้า หาร เราก็จะได้ Q safe เท่ากับ ยี่สิบจุดแปดแปด ตัน หรือประมาณ ยี่สิบเอ็ด ตัน
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน ไลน์ โอ เอ.